สวัสดีจากเมลเบิร์นออสเตรเลีย Ford Ranger Super Duty เป็นรถกระบะที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะฮะคิดว่าเฮ้ยเขาคือ Ranger ที่เอามาแต่งเปลี่ยนช่วงล่างไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลากจูงเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักต่างๆ จะได้เยอะกว่าความเป็น Ranger และได้ความแข็งแกร่งนะครับนี่คือด้านหน้าตรงของตัว Ranger Super Duty รถคันนี้ถังน้ำมันความจุ หนึ่งร้อยสามสิบ คุณดูแหนบนี่อันนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เขาเอามาโชว์ลากบ้านในขนาดเนี้ยไปรอดูการเปิดตัวในไทย ถามว่ามาไทยไหมมาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมสวัสดีจากเมลเบิร์นออสเตรเลียด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อีเวนต์ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีฟอร์ดที่ออสเตรเลียนะครับแน่นอนนะเขาเอารถในระดับตำนานเนี่ยโมเดลที่นะฮะเป็นรถเขาเรียกว่ารุ่นแรกที่มาจำหน่ายตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว หรือว่าตำนานอย่าง Falcon หรือ Mustang นะแล้วก็ตำนานของ Ranger นะครับรถกระบะมาโชว์กันแบบจุใจเลยนะและที่สำคัญอีกหนึ่งไฮไลท์เลยเขามีรถยนต์มาเปิดตัวรุ่นใหม่ด้านหลังของเรานะครับนี่ Ford Ranger Super Duty เป็นรถกระบะที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าคันนี้ไม่ใช่ Ranger ปกตินะมีรายละเอียดมีการปรับเปลี่ยนที่แตกต่างออกไป แล้วก็ตอบโจทย์ใครบ้าง ตอบโจทย์สายลากจูง ตอบโจทย์สายบรรทุกหนักๆนะฮะแล้วก็ได้เรื่องของอาความแข็งแกร่งความเท่สไตล์ฟอร์ดด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปชมเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวปีหน้าเจอกันที่ไทย แต่บอกก่อนว่าสเปคและออปชั่นเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะว่าที่ไทยเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนแต่เนี่ยเวอร์ชันที่ออสเตรเลียนะครับเบื้องต้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนี้ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ผมเลือกฟิล์ม Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้อง Super Hi-Kool
และ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่าเราช้าเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับตัว Ford Ranger Super Duty กันนะครับว่าเจ๋งขนาดไหนไปครับ นี่ผู้ชมด้านหน้าของเรา Ford Ranger Super Duty นะแต่เขายังมีทิ้งท้าย prototype อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกรถคันนี้ยังไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ พัฒนาขายนะครับยังเป็นรถที่ยังมีบางจุดที่อาจจะต้องปรับเรื่อง material นิดหน่อยนะครับแต่เรื่องช่วงล่างเรื่องโครงสร้างเรื่องของสมรรถนะ performance เนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้าง final แหละ นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไล่ฟังก่อนนะครับผู้ชมว่า Ford Ranger Super Duty เนี่ยคืออะไร ก็ถ้าเกิดคุณนะฮะคิดว่าเฮ้ยเขาคือ Ranger ที่เอามาแต่งเปลี่ยนช่วงล่างหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องของแชสซีเรื่องของช่วงล่าง เรื่องของแหนบนะครับมีการปรับทั้งหมดเลยนะครับพัฒนาเพื่อเกิดขึ้นมาเป็นรถ Super Duty ต้องบอกอย่างนี้ผู้ชมการพัฒนารถคันหนึ่งเนี่ยก่อนที่เขาจะผลิตออกมาเป็นรถเนี่ยนะครับขั้นตอนในการทดสอบเนี่ยเขาก็จะมีหลายเกรด เกรดที่เป็นรถกระบะปกติ เกรดที่เป็นรถบรรทุกคันนี้เนี่ยนะครับเขาพัฒนาด้วยมาตรฐานนะครับของเกรดรถบรรทุก เพราะฉะนั้นเรื่องของการลากจูงเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักต่างๆ จะได้เยอะกว่าความเป็น Ranger และได้ความแข็งแกร่งด้วย เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันนะครับอ่ะด้านหน้าของเรานี่คือตัว Ranger Super Duty สีนี่เป็นสีฮีโร่เขาสีออกแนวแบบเขียวๆนมๆแบบนี้นะครับฝากระโปรงเขียน Super Duty นะครับกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นวัสดุนะฮะ คล้ายๆเป็นพลาสติกสีดำด้านๆนะครับแล้วก็จุดหนึ่งอ่ะที่เขาค่อนข้างชูเลยอ่ะคือรถคันนี้ สามารถใช้งานได้หนัก ขนย้ายสัมภาระได้หนักๆนะครับเจออะไรกระแทกเจออะไรปะทะเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแกร่งนะครับโลโก้ Ford ตรงนี้คือกล้องรอบคันจะติดอยู่ด้านล่าง ชิ้นตรงนี้จะเป็นอีก part หนึ่งเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับว่า final ออกมาแล้วเนี่ยจะมีการปรับ material หรือเปล่า แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาน่าจะราคาไม่เท่าตัว Raptor เพราะอะไร เพราะว่าไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นตัว แอล อี ดี ปกติ ยังไม่ใช่ Matrix เหมือนพวกตัวท็อปๆของ Ranger แล้วก็ตัวท็อปๆของ Ford เขาเบ้าตรงนี้ผมว่าน่าจะแต่งเพิ่มเติมได้นะครับน่าจะแบบใส่ไฟใส่อะไรเพิ่มเติมได้แต่นี่คือ standard นะครับกันชนด้านล่างนะก็จะมีตัวไฟตัดหมอกพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีตัวเซ็นเซอร์มีตัวเรดาร์มาให้นะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping ให้มาครบอยู่แล้วนะผมเชื่องั้นนะเพราะว่าเขามีกล้อง Wide Angle Camera ด้วย นะครับนี่คือด้านหน้าตรงของตัว Ranger Super Duty อาจจะมีคนนิดนึงขออภัยด้วยนะครับนี่แต่ชิ้นตรงนี้เขาบอกว่ายังไม่ final อาจจะมีการปรับ Material นิดหน่อยนะแต่ชิ้นตรงนี้เป็นเหล็ก นะครับอ่าด้านล่างตรงนี้หูลากจูงนะครับแผ่นกันกระแทกครบ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะ นี่คือด้านหน้าอ่ะทีนี้เรามาดูล้อกันหน่อย ล้อของตัว Ranger Super Duty เนี่ยจะได้ล้อลวดลายแบบนี้ ซึ่งโคตรเมกันเลยในมุมผม นะครับโคตรเมกันเลย สเปคเขาก็ สองเจ็ดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ารถ Ranger หรือว่ากระบะในบ้านเราปกติทั่วไปเนี่ยก็น็อตล้อปกติ แต่นี่น็อตล้อ แปด รู เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเขาพัฒนาแล้วก็ ทดสอบบนพื้นฐานนะครับ industrial ที่เป็นรถบรรทุกไปแล้ว เป็น Heavy Duty Super Duty ไปแล้ว เขาไม่ได้พัฒนาความเป็นรถกระบะเนาะไม่ใช่ Pick up size ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดุมล้อเรื่องความแข็งแกร่ง ไม่เหมือน Ranger ทั่วไป นะครับอ่านี่ ตรงนี้ดูแชสซีเห็นปะถ้าเกิดคุณจำได้นะครับแชสซีเนี่ยอันนี้จะมีความใหญ่มีความแข็งแล้วก็มีความหนากว่า Ranger ปกติด้วย นี่แล้วก็ ตัวแหนบด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยน นะครับยาวขึ้นใหญ่ขึ้นนะรองรับน้ำหนักสูงๆซุ้มล้อด้านข้างตรงนี้เป็นวัสดุแนวเดียวกันกับตอนหน้านะครับเป็นคล้ายๆแบบ พลาสติกจะมีความเป็นแบบสักๆนิดหนึ่งเพราะเนี่ยเวลาไปลุยอ่ะเจอหินดีเจออะไรเงี้ยโอ้โหสบายไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับฝากระโปรงผมชอบตรงโลโก้ Super Duty เขามากอีกจุดหนึ่งนี่ กระจกมองข้างใหญ่กว่า Ranger ปกตินะฮะ Ranger ปกติเนี่ย ว่าเป็นกระจกมองข้างรถกระบะที่ใหญ่อยู่แล้วนะอันนี้เขาบอกว่าใหญ่กว่าปกติด้วยแล้วก็นี่ติดจุดติดตั้งกล้องแล้วก็วัสดุเหมือนตัวกระจังหน้า Blind Spot ก็มีมาให้ครบตามสไตล์นะครับอ่ะด้านบนหลังคาเป็นยังไง หลังคาปกตินะครับมือจับก็จะเป็นตัวพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะครับบันไดก็เป็นวัสดุแบบนี้นะมีช่องเจาะรูเพื่อระบายน้ำเวลาลุย นะครับก็จะได้สามารถระบายน้ำอะไรต่างๆได้นะครับซุ้มล้อด้านหลังก็จะมีความ wide body ออกมาแบบนี้นี่ ฝาถังน้ำมันอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากรถคันนี้ถังน้ำมันความจุหนึ่งร้อยสามสิบลิตรรถกระบะในบ้านเราเนี่ยไซส์ทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณแบบเจ็ดสิบลิตรอะไรแบบนี้เต็มที่หกสิบกว่าเจ็ดสิบอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบลิตร นะครับนี่แล้วก็นี่คือกระบะด้านท้าย อย่างที่บอกผู้ชมว่าคันนี้นะครับมีการปรับตัวแหนบตัวอะไรความแข็งแกร่งความยาวความทนทานนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถโหลดน้ำหนักนะครับอันนี้คือรวมน้ำหนักกับตัวรถนะสูงสุดเลยคือ สี่จุดห้า ตัน ปกติบ้านเราที่ขายเราเนี่ยตันตันกว่าใช่ไหมอันนี้ สี่จุดห้า ตันรวมน้ำหนักตัวถังรถ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้นนะครับด้านท้ายไฟเบรกมือเปิดกล้องโลโก้ Super Duty ทุกจุดจะเป็นวัสดุที่ เป็นแบบสีดำด้านๆแบบนี้แล้วก็โลโก้ Ranger พร้อมกับตัวโลโก้ Ford กับบันไดด้านล่างอันนี้เหมือนปกติ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียน นะครับนี่ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ยังไม่ใช่ แอล อี ดี เต็มระบบดูตรงนี้หน่อยคุณดูแหนบนี่ แหนบเนี่ยมีความยาวแล้วก็หนามากขึ้นกว่าความเป็นตัว Ranger ปกติ นี่คือช่วงล่างของตัว Super Duty นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะคันนี้มีมาให้แล้วก็ล้อด้านหลังเป็นแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ฝาปิดด้วย เป็นล้อจริงเลย อ่ะ สิ่งที่อยากจะโชว์เลยคือ ปกติเนี่ยรถกระบะไซส์แบบตันเดียวแบบเนี้ยเขาไม่สามารถลากจูงอะไรได้ขนาดนี้นะอันนี้คืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เขาเอามาโชว์ นะครับคืออะไรคุณดู ลากบ้านในขนาดเนี้ย นี่คือ culture แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนออสเตรเลียก็ชอบแบบนี้มากปกติถ้าเกิดจะลากแบบเนี้ย จะต้องเป็นพวกแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้นะครับหรือเป็นพวก full size pickup แต่พอดี มี Super Duty เกิดออกมาเลยทำให้นะครับสมรรถนะเนี่ยเขาสามารถรองรับอะไรพวกนี้ได้ นะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องของการลากจูงเขาเป็นยังไงสำหรับตัว Ford Ranger Super Duty นะครับอ่ะไฮไลท์ของเขาเลยก็คือสามารถลากจูงได้สูงสุดประมาณ สี่จุดห้า ตันนะบรรทุกได้สูงสุด สี่จุดห้า ตัน อันนี้คือรองรับนะฮะรวมกับตัวน้ำหนักตัวรถเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณลากจูงพร้อมกับโหลดน้ำหนักเต็มที่เลยคือ แปด ตัน โอ้โหเรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ คือออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขา มีไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้อยู่แล้วต้องเน้นเรื่องของ lifestyle activity ที่แบบขนย้ายสัมภาระเยอะๆลากจูงเดินทางไกลๆนะครับแล้วเขาก็เกิดข้อเขาเรียกว่าความไม่สะดวกขึ้นมาในเรื่องของการใช้กระบะเพราะเขาจะต้องขยับไปเล่นพวก full size พวก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อะไรพวกนี้ซึ่งคันมันใหญ่มาก เขาเลยเกิดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดอยากพัฒนารถที่เป็นไซส์แบบเหมือนกระบะตันเดียวพวก Ranger อะไรพวกนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นตัว Super Duty คันนี้ นะแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัว การโหลดน้ำหนักเนี่ยอย่างที่บอกตามปกติเนี่ยนะครับ sizing ของ น้ำหนักที่จะโหลดลงไปในรถประเภทเนี่ยแล้วก็ sizing เนี่ยเต็มที่ที่ออสเตรเลียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ สามจุดห้า ตัน อันนี้คือรวมทุกแบรนด์นะ แต่ปัจจุบันพอมี Super Duty กลายเป็นรถคันนี้เป็นหนึ่งเดียวที่รองรับสูงสุดคือ สี่จุดห้า ตันเลย โอ้โห สุดจริงเนี่ยลาก รถบ้านได้แบบเนี้ยนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูการเปิดตัวในไทย ถามว่ามาไทยไหมมาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาไทยแล้วจะมาพร้อมสเปคอย่างไร ออปชั่นอย่างไรราคาเท่าไหร่นะครับรอติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็อันนี้มาเล่าให้ฟังไวๆส่งตรงจากออสเตรเลียนะครับเมืองเมลเบิร์นมางานฉลองครบรอบร้อยปีนะครับที่ฟอร์ดเนี่ยเขาทำตลาดที่ออสเตรเลียด้วยคุณดูบ้านดิใหญ่ปะล่ะ เออ แล้วคุณดูนี่ ดูเขาลาก โคตรสุดเลยนี่นะเต้ยนะเต้ย นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปลงความกันต่อเลยเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะรถดับเพลิงคันนู้นกันต่อดีกว่าเพราะว่าเขามีคอนเซปต์ไม่ได้มีแค่การลากรถบ้านแบบนี้มีคอนเซปต์คือจริงๆเนี่ย ตัว Ford Ranger Super Duty เนี่ย เขาบอกว่าเป็นรถ Activity Car คือเกิดมาเพื่อแบบลากรถบ้านเข้าเหมืองนะขนย้ายสัมภาระหนักๆรวมไปถึงเป็นรถดับเพลิงหรือจะไปเป็นแบบรถนะฮะบรรทุกของต่างๆนานาได้หมดเลยเพราะว่ามันโหลดน้ำหนักได้เยอะก่อนจะปิดคลิปไปเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยสำหรับตลาดประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะครับเขาจะมาพร้อมตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ วี หก นั่นเองนะฮะซึ่งที่ไทยเนี่ยจะเลือกเป็นเครื่องยนต์ไหนขุมพลังยังไงเดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งก็จะมาพร้อมเครื่องดีเซล วี หก นะฮะ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า สามพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็คือตัวเครื่องดีเซล วี ซิก ที่ทำตลาดในรุ่น Wildtrak ทำตลาดในรุ่น Raptor ที่บ้านเรานั่นเองแต่แค่เขาก็จะมีการปรับจูนให้มันเข้ากับตลาดประเทศออสเตรเลียด้วย นะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกความจุถังน้ำมันคันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตร ใหญ่มากๆนะครับเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้โหสบายๆเลยเพราะเขาต้องรับนะเรื่องของการโหลดสัมภาระแล้วก็อะไรต่างๆนานาเยอะเราไปดูอีกสองคันดีกว่านี่เมื่อกี้พาไปดูแล้วนะฮะตัว Super Duty ที่เป็นรถบ้านใช่ไหมอย่างที่บอกแหละว่าตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้เป็น production ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังอยู่ในขั้นพัฒนาที่แบบว่าอยู่ประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ใครหลังจากเมื่อกี้ที่เราได้ไปคุยกับทีมวิศวกรนะครับแล้วก็ทีมออกแบบรวมไปถึงการวาง position ต่างๆนะครับของ Ford เขาเนาะเขาก็แจ้งมาแล้วว่าตัว Ranger ตัวนี้จริงๆแล้วที่เขาวาง position ไว้เนี่ยคือเขาไม่ได้วางระดับเดียวกันกับพวกแบบ Raptor นะคืออาจจะต่ำลงมานิดเดียวนะครับแต่แค่แบ่งออกไปสองทางแยกนะครับเช่นสมมติ Ranger มาแบบนี้นะ Raptor คือขยับไปเรื่องของ performance เรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของการขับขี่ที่มันสนุกสนานแต่ตัว Super Duty เนี่ยแบ่งออกมาอีกขาหนึ่งเป็นสายบรรทุกหนักนะครับก็คืออยู่ในตระกูลพวก Heavy Duty Super Duty ประมาณเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อนะครับอันนี้อีกหนึ่งคอนเซปต์ที่เป็นรถดับเพลิงนะครับว่าตัว Super Duty เป็นไงปะ Sizing เขาอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณเทียบกันกับ Dimension ตัว Ranger Raptor เนี่ยนะครับอันนี้มีความใกล้เคียงกันทั้งเรื่องของความวายความสูงนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเข้าไปคนคนละขานะตัว Super Duty ไปอีกขาหนึ่งสายบรรทุกสายลากจูงแล้วก็ได้เรื่องของความแข็งแกร่งนะครับแต่ Raptor จะไปอีกทางหนึ่งแล้วก็รถ Super Duty ทุกรุ่นจะมาพร้อมถังน้ำมันความจุหนึ่งร้อยสามสิบลิตร นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ติดพวกตะแกรงพวกสปอตไลท์นะครับนี่แล้วก็กระจังหน้านี่กล้องเกลื้งมีมาให้ นะครับอ่ะดูตัว ช่วงล่างกันหน่อย ช่วงล่างกันหน่อยนี่ประมาณนี้ นี่มี Easter egg นี่ Gnome Project นะฮะตัว gnome น่ารักเลย กระจกขนาดใหญ่นี่แบบนี้เลยแล้วก็นี่ ตัวแชสซีนะครับ ที่เขาพัฒนามาตัวแหนบก็มีความหนากว่าปกตินะฮะรวมไปถึงความยาวด้วยถังน้ำมันหนึ่งร้อยสามสิบลิตร นี่นี่คือตัวซุ้มล้ออันนี้ก็คือไว้ใช้ดับเพลิงผมว่าอันนี้ตอบโจทย์นะ คือที่ไทยเนี่ยถ้าเกิดได้นี้ไปเนี่ยเอาไปให้พวกแบบอุทยานดับไฟป่าอะไรผมว่าอันนี้คล่องตัว หนึ่งพัน ลิตรตัวแหนบนะครับแล้วก็กันชงกันชน โอ้ ใช้ได้ใช้ได้แต่อีกคันหนึ่งไปแล้วนะครับที่เขาลากกองฟาง อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะมาตรฐานการทดสอบแล้วก็ตามมาตรฐานของรถที่ออสเตรเลียเนี่ยส่วนใหญ่รถกระบะ sizing ประมาณเนี่ยเขาจะสามารถโหลดน้ำหนักได้เต็มที่ณปัจจุบันนะ สามจุดห้า ตันแต่ Super Duty นะครับเขาเรียกว่าทลายขีดจำกัดได้สูงสุดเลยคือ สี่จุดห้า ตันเพราะฉะนั้นนะพอเปิดตัวมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวที่สามารถโหลดน้ำหนักได้สูงนะฮะกว่าชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนผมว่าที่ตลาดประเทศออสเตรเลียเนี่ยน่าจะชอบกันขนได้เยอะนะฮะแรงม้าแรงบิดนะฮะในการลากจูงเนี่ยดูบ้านข้างหลังอย่างเงี้ยไปได้เลยและคุณได้รถความเป็นแบบ compact size แบบเนี้ยคือถ้าเกิดคุณเข้าใจดีนะฮะออสเตรเลียเขาก็จะมีพวก full size นะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรพวกเนี้ยนะที่เขาใช้กันแต่เนี่ยได้รถที่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ เขาเรียกว่าสมรรถนะการลากจูงและโหลดน้ำหนักเนี่ยได้ดีเลย เป็นอีกหนึ่ง segment ที่เขาแยกออกมา แล้วก็เตรียมเจอกันที่ไทยปีหน้า เดี๋ยวรอลุ้นราคาอีกทีหนึ่งนะฮะว่า Super Duty มาไทยจะเป็นไง แล้วก็สเปคออปชั่นแล้วก็มีอะไรปรับเปลี่ยนจากออสเตรเลียบ้าง ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะรีบนะฮะมาเล่าให้ฟังกันก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ